สวัสดีเพื่อนๆชาวซันนี่ดอทุกคนที่เข้ามาชมคลิปนี้นะครับ ตอนนี้เราก็จะมาพบกันในคลิปความรักของคนเกิดวันอังคาร โดยจะเป็นคำทำนายช่วงเดือนมกราคม 2565 นะ ซึ่งก็จะเป็นคำทำนายความรักความสัมพันธ์แบบภาพรวม หรือคนที่อยู่ในความสัมพันธ์กันแล้ว จากนั้นก็จะเป็นเรื่องราวของคนโสดสนิท และก็คนที่มีคนรักคู่ครองแต่งงานกันแล้วไปตามลำดับนะ โอเคแล้วตอนนี้ผมก็เลือกไพ่ไปครบแล้วนะครับ เราเริ่มมาดูกันเลยนะ หน้าไพ่ความรักของวันอังคารในเดือนนี้ ดูคุณอาจจะมาเก็บเนื้อเก็บตัว มามีชีวิตส่วนตัว เพื่อหลีกหนีออกจากปัญหาความขัดแย้ง โดยมันอาจจะเกิดจากความหึงหวงระหว่างกันอยู่ก็ได้นะครับ ส่วนคู่ของคุณเนี่ยเขาก็พยายามจะตัดปัญหา แล้วก็ทิ้งสิ่งเหล่านั้นเอาไว้เบื้องหลัง โดยที่ยังแบกความทุกข์เศร้าเอาไว้ในใจจากการที่ปัญหาต่างๆที่เกิดขึ้นเนี่ยมันยังไม่ได้รับการแก้ไขให้เรียบร้อยก่อนนะครับ มันเป็นลักษณะเหมือนการพยายามทิ้งแล้วก็ลืมปัญหาไปก่อนนะซึ่งไพ่แฮงแมนก็บอกว่าพวกคุณน่ะต่างก็รู้ตัวดีกันนะครับว่าปัญหาที่เกิดขึ้นเนี่ยมันเกิดจากอะไร ถึงแม้จะไม่ค่อยมีความสุขเนี่ยแต่ก็ยังแขวนตัวเองเอาไว้ให้อยู่ในความสัมพันธ์กันต่อไปนะครับ มันเป็นการประคองความรู้สึกของตัวเองแล้วก็รักษาสถานะความสัมพันธ์ให้ความรักยังคงเดินหน้ากันต่อไปให้ได้อยู่ท่ามกลางปัญหาที่เกิดขึ้นเหมือนเดิมนะ ตรงเนี้ยผมคิดว่าพวกคุณอาจจะจงใจปล่อยปัญหาเอาไว้ แล้วก็ไม่ยอมแก้ไขกับมันเองก็ได้นะ เพราะว่ามันมีปัญหาเรื่องความลังเล ยังไม่แน่ใจว่าจะลงเอยหรือว่าจะเดินหน้ากับความรักครั้งนี้ต่อไปดีหรือเปล่าแล้วบางคู่อาจจะเริ่มมีความคิดที่อยากจะจบยุติในความสัมพันธ์กันขึ้นมาเลยก็ได้นะครับ แต่ก็ยังทำไม่ได้จริงๆนะ แล้วไพ่สรุปก็มาบอกว่าในเดือนนี้คุณจะเลือกทำในสิ่งที่คุณมีความสุขสบายใจเอาไว้ก่อนนะโดยจะทิ้งสิ่งที่ไม่ชอบใจ ความไม่ได้ดังใจต่างๆเอาไว้เบื้องหลัง มันจะเป็นความสัมพันธ์ที่ดูอื่นๆ แล้วก็จะมีปัญหาค้างคากันอยู่มากพอสมควรเลยนะครับเนี่ย นี่ก็คือแนวโน้มภาพรวมนะครับ ทีนี้มาดูกันเลยครับว่าตัวอีกฝ่ายหนึ่งคนรักของคุณเนี่ยเขาคิดอะไรกับคุณอยู่นะ หน้าไพ่ความคิดของเขาเนี่ยไพ่เด็กดาบบอกว่าเขาก็รู้ตัวนะ แล้วก็จับสังเกตถึงความรู้สึกของคุณได้อะถึงความไม่พอใจแล้วก็ปัญหาต่างๆที่มีต่อกันอยู่นะ แล้วเขาก็รู้ด้วยว่าเขาไม่สามารถแก้ไขหรือเปลี่ยนแปลงอะไรมันได้นะครับ ก็เลยมาทำตัวหยุดนิ่ง รักษาสถานะของตัวเองเอาไว้นะ แล้วก็มารอคอยดูท่าทีต่างๆว่าเรื่องราวมันจะเป็นยังไงต่อไปนะครับ ทีนี้มาดูออราเคิลกันนะว่าไพ่จะพูดถึงเรื่องราวเหล่านี้ว่ายังไงบ้าง หน้าไพ่ใบนี้ก็เป็นการแนะนำให้คุณน่ะ ควรจะหากลุ่มเพื่อนหรือว่าเข้าสังคมพบเจอผู้คนให้เยอะๆนะ แล้วก็ไปพูดคุยปรึกษาถึงเรื่องราวต่างๆที่เกิดขึ้นในความรักเอาไว้บ้างอ่ะจริงอยู่ว่าความรักเนี่ยมันเป็นเรื่องราวของคนสองคนนะ แต่บางทีตัวคุณคนเดียวเนี่ยก็คงยากอ่ะที่จะคิดหาคำตอบหรือว่าบทสรุปในเรื่องราวต่างๆที่เกิดขึ้นได้ด้วยตัวคนเดียวอ่ะแต่ในขณะเดียวกันเนี่ยคุณก็ไม่ควรที่จะปล่อยให้คนอื่นนะเข้ามาชักจูงแล้วก็ตัดสินใจแทนคุณทั้งหมดนะ คุณก็ต้องมาพิจารณาถึงสิ่งต่างๆด้วยตัวเองอีกทีหนึ่งนะรวมไปถึงการเข้าสังคมพบเจอผู้คนเนี่ยมันก็เป็นการได้ผ่อนคลายได้หลีกหนีจากปัญหาความไม่ชอบใจในเรื่องราวความรักได้ด้วยนะครับเนี่ย ทีนี้มาดูสถานการณ์ความรักให้กับคนโสดสนิทกันบ้างนะครับ หน้าไพ่คนโสดในเดือนนี้มันก็มีแนวโน้มที่ดีที่คุณจะพบความรักในช่วงเดือนนี้นะครับโดยเขาอาจจะเป็นคนที่อายุต่างกันหรือไม่ก็เป็นคนเก่าๆที่คุณรู้จักกันมาก่อนนะที่กลับมาพบเจอกันอีกครั้งหนึ่งนะแถมความรู้สึกในครั้งนี้ยังมีความรุนแรงแล้วก็มีความเด็ดขาดชัดเจนในตัวเองมากเลยอะที่จะมีการเดินหน้าพัฒนาความรักในครั้งนี้นะครับเนี่ยพวกคุณจะมีการเข้าหากันแล้วก็หยิบยื่นสิ่งดีๆต่างๆมีการช่วยเหลือดูแลกันไปอย่างดีด้วยนะเผลอๆอาจจะมาแนวสายเปย์เลยก็ได้อะ ทีนี้มาดูกันนะครับว่าตัวอีกฝ่ายหนึ่งคนในใจของคุณคนนี้เขาคิดอะไรกับคุณอยู่นะ จากหน้าไพ่ความคิดของเขาเนี่ยดูเรื่องราวมันค่อนข้างจะมาเบรกๆกับสิ่งที่อ่านไพ่ไปในตอนต้นค่อนข้างมากพอสมควรเลยนะผมไม่รู้ว่าคุณหรือเขาเนี่ยใครเป็นฝ่ายเดินหน้าเข้าหากันก่อนอะแต่ไพ่บอกว่าในขณะที่คนหนึ่งอะพยายามเดินหน้าพัฒนาความรักอยู่เนี่ยแต่อีกคนอะจะยังมีความลังเลไม่แน่ใจและก็ไม่กล้าที่จะตัดสินใจตอบสนองกับความรักครั้งนี้อย่างเต็มที่นะครับแต่ยังคงคอยดูท่าทีกันไปก่อนนะ แต่ยังดีตรงที่ว่าไพ่ควีนเหรียญก็ไม่ได้บอกว่ามันจะเป็นความรู้สึกที่ไม่ดีที่จะปิดกั้นในความสัมพันธ์ครั้งนี้ก็ไปเลยทีเดียวนะครับ ทีนี้มาดูออราเคิลกันนะว่าไพ่จะพูดถึงเรื่องราวเหล่านี้ไว้ยังไงบ้าง ไพ่ใบนี้ก็เป็นการบอกให้คุณนะควรจะถามตัวเองให้แน่ใจนะว่าคุณรู้สึกยังไงกับเขาอยู่ถ้าหากว่าคุณเป็นฝ่ายลุกเดินหน้าเข้าหาเขาและเขานิ่งใส่คุณเหมือนกับยังรอดูท่าทีไปก่อนเนี่ยคุณก็อย่าเพิ่งไปด่วนสรุปแล้วก็เร่งรีบตัดสินใจเกินไปนะครับเพราะถ้าคุณรักเขาจริงนะคุณก็ต้องรอเขาได้นะหรือกลับกันถ้าหากว่าคุณเนี่ยเป็นฝ่ายหยุดนิ่งรอดูท่าทีจากการที่อีกฝ่ายหนึ่งเขาเข้าหาคุณก่อนนะคุณก็อย่าไปเร่งรีบตัดสินใจเพราะว่ามีความเกรงใจหรือไม่ได้ผ่านการคิดไตร่ตรองของตัวเองอย่างถี่ถ้วนเอาไว้ก่อนนะครับแต่ถ้าหากว่าคุณมั่นใจว่าคุณสามารถรับรักกับเขาได้เนี่ยคุณก็เดินหน้าพัฒนาความรักกับเขาต่อไปได้เลยเหมือนกันนะทีนี้มาดูความรักให้กับคนที่มีคนรักคู่ครองแต่งงานกันแล้วบ้างนะครับ หน้าไพ่คนวันอังคารที่มีคนรักคู่ครองแล้วเนี่ยถึงแม้ว่าจะยังมีความมั่นคงเดินหน้ากันต่อไปได้อยู่อะแต่มันก็ดูนิ่งๆแล้วก็มีความราบเรียบจืดชืดกันไปสักหน่อยหนึ่งนะเหมือนคุณไม่ค่อยมีเวลาให้กันนะแล้วก็ไปมุ่งหน้ามุ่งเน้นกับเรื่องหน้าที่การงานต้องเดินทางออกห่างจากกันไปไปรักระยะไกลกันอยู่นะครับความรักความหวานชื่นต่างๆเนี่ยมันจะดูขาดหายกันไปในช่วงนี้นะทีนี้มาดูกันนะครับว่าตัวอีกฝ่ายหนึ่งคนรักคู่ครองของคุณเนี่ยเขาคิดอะไรกับคุณอยู่นะ หน้าไพ่ความคิดของเขาเนี่ยมันก็มีไพ่ของการหยุดนิ่งหยุดพักในเรื่องราวความรักกันลงไปอ่ะแล้วก็มีเรื่องของการเดินทางไปทำเรื่องธุระหน้าที่การงานของตัวเองกันมากกว่านะครับซึ่งเขาก็รู้ดีนะว่าสิ่งที่เกิดขึ้นตรงนี้มันเป็นปัญหาแล้วเขาก็มีความคิดที่จะเปลี่ยนแปลงแก้ไขสิ่งต่างๆให้มันดีขึ้นได้ในท้ายที่สุดนะครับเนี่ยอย่างน้อยไพ่เดย์ก็บอกว่าสิ่งที่เป็นอยู่ในตอนนี้มันจะมีการเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้นรออยู่นะ ทีนี้มาดูออราเคิลกันนะครับว่าไพ่จะพูดถึงเรื่องราวเหล่านี้ว่ายังไงบ้าง ไพ่ใบนี้ก็เป็นการบอกให้คุณนะควรจะลุกมาทวงถามแล้วก็บอกถึงความต้องการของตัวคุณให้แก่คนรักเอาไว้บ้างนะครับคุณไม่ควรอดทนแล้วก็ปล่อยให้สิ่งต่างๆมันเดินหน้าไปแบบนี้คุณมีความคิดฝันและต้องการอะไรในเรื่องราวความรักเนี่ยคุณก็บอกเขาไปตรงๆได้เลยนะโอเคก็ขอให้เดือนนี้เป็นเดือนที่ดีทางด้านความรักของคนเกิดวันอังคารนะครับพบเจอสิ่งที่ดีทางความรักอย่างที่คุณต้องการหาทางออกจากปัญหาต่างๆที่ลงตัวได้แล้วก็มีความสุขในความรักตลอดเดือนมกราคมนี้นะครับ คลิปนี้ก็ขอจบไว้เพียงแค่นี้ครับ สวัสดีครับ